Three, two, one.
สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุบลราชธานี ขอนำเสนอ การสาธิตการจัดการเรียนรู้ โดยใช้กระบวนการ Active Learning นายพัฒนพงษ์โพงาม ตำแหน่งครู นางสาวสุภัสราเจือจันทร์ ตำแหน่งครูการศึกษาพิเศษ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองอุบลราชธานี สาระการพัฒนาสังคมระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งภูมิศาสตร์กายภาพ แผนการจัดการเรียนรู้ที่หก ปัญหาการทำลายทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
บ้านเราอาจจะยังไม่เห็นชัดเนาะว่าปัญหาภัยแล้งเป็นยังไง แต่ประเทศหรือภูมิประเทศภูมิภาคที่เห็นชัดที่สุดคือแอฟริกาไฟไหม้ป่าคิดว่าไฟไหม้ป่ามันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติได้ไหม ได้ได้เนาะเกิดจากอะไรช่วงไหนเกิดในช่วงไหน หน้าหนาวหน้าหนาวก็มีเพราะว่ามีลมด้วยอากาศแห้งเนาะร้อน แล้วสะเก็ดไฟมันเกิดได้ยังไงตามธรรมชาติ กิ่งไม้เสียดสีอ่ะนี่มีอีกไหมปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่ทำให้เกิดไฟป่า ฟ้าผ่าได้ไหม ได้เออเนาะ
ทรัพยากรธรรมชาติหมายถึงสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และมนุษย์สามารถนำมาใช้ประโยชน์
เรานะครับหาข่าวที่เกี่ยวกับการทำลายทรัพยากรธรรมชาติหรือสิ่งแวดล้อมนี้นะครับโดยจากช่องทางอินเทอร์เน็ตก็ได้เพราะว่าทุกคนน่าจะมีมือถืออยู่
ลายมือเขาสวยมาก
เห็นว่าเนื้อข่าวมีอะไรบ้างนะครับปัญหาที่เกิดนะครับ
ต่อสุริรันนะครับ
เข้าใจไหมหลังจากนี้เวลาไฟป่าจะจุดไฟจุดไฟแล้วต้องทำไมอีก
หัวหน้าหน่วย อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสิริรัน
ดับแล้วสูบบุหรี่ไหม
กล่าวว่า
เก่งมากเก่งมากใช่
อวนมา
หนึ่งถ้าเราไปที่ป่าเนี่ย
ก็กับ
เราจะไม่
นำขยะ
สูบบุหรี่
นำขยะจำนวนมาก
สูบบุหรี่ไหมฮะ
บังคับใช้กฎหมายนะครับ โดยแบบลงโทษ
และก็ทางนี้นายโอม
อ่า เราต้องดับด้วยนะคะสูบแล้วดับด้วยแต่ในเมื่อเราไปป่าเราจะไปสูบนิโคตินเข้ามาในร่างกายเราทำไม
จันสุวรรณหัวหน้า อุทยานหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสิริรัน
เราต้องสูดออกซิเจน
กล่าวว่า
ข่าวของเราอีกครั้งหนึ่ง
ก็เกิดขึ้นก็คือมีการเกิดไฟป่าขึ้น แล้วก็ใช้เวลานานนะคะในการที่จะดับไฟป่านี้ ซึ่งไฟเกิดการเกิดไฟป่าเนี่ยมีผลกระทบมากค่ะ ทั้งกับผืนป่าผืนดินแล้วก็สภาพอากาศด้วยอะไรอย่างนี้ เพราะงั้นถึงมีคนประสบปัญหากับ
คืนผืนป่านะครับ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ผมได้ใช้เวลา สาม ปีในการดำเนินการก็ถึงถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับผม
เห็นเต่าหญ้าติดมากับอวนประมงนะครับผมและเครื่องมือประมงและขยะจำนวนมาก โดยทั้งนี้ได้แจ้งไปกับเจ้าหน้าที่หน่วยอุทยานนะครับผมเข้าช่วยเหลือเจ้าหน้าที่อุทยานได้เข้าช่วยเหลือได้ทำการตัดอวนนะครับผมที่ติดกับเต่าแล้วก็
เขียนใส่มุมให้เพื่อนได้เลยว่าเพื่อนได้กี่คะแนนนะคะหนึ่งผลงานจะมีคะแนนสองครั้งเนาะอยู่ในพื้นที่เอาไม่ต้องใหญ่เอาบ้านเราก่อนบ้านเรามีต้นไม้สีเขียวหรือยังปลูกได้ปลูกนะคะ
คุณครูคุณครูที่เป็นอีกครูอีกท่านหนึ่งทั้งสองท่านที่อยู่ข้างครูใหญ่เนี่ยนะคะท่านรู้สึกยังไงในฐานะที่คนนอก
ค่ะก็จากที่สังเกตการณ์นะคะก็มองคือมองเราไม่เครียดเลยอ่ะ เออคือนั่งคุยกับเอ่อเอ่อคุณครูคุณครูบุญเกิดอ่ะขอเป็นครูก่อนวันนี้น้องน้องชื่อเล่นชื่ออะไรลูก อ้อซีเกมชื่อน่ารักมากเลยอ่ะน้องซีเกมเนี่ยก็คือเป็นคือเป็น keyword คำหนึ่งคือทุกที่ที่ไปในสามสามที่แล้วเนาะทั้งที่นี่ที่สามจะเห็น keyword แต่ละอันของแต่ละอำเภอแต่ตัวนี้เนี่ยก็คือคือหนูว่ามันเหมาะอ่ะหนูว่าการเรียนนอกระบบมันเหมาะกับหนู ครูประทับใจคำนี้เพราะว่าเราเหมือนเรารู้ตัวเองหรือคือเราไม่ได้ว่าอะไรแต่หมายถึงว่าแล้วเราใช้เวลาในตรงนี้แล้วคราวนี้ระบบเราไม่ได้หยุดเล่นหน้ารี่อยากจะไปคิดทำวันนี้ของเราให้ดีที่สุดนะคะแล้วก็ครูเห็นตรงนี้แล้วดูครูชื่นใจสักวันหนึ่งในที่นี้อาจจะเป็นผู้จัดการที่ไหนสักที่หรืออาจจะเป็นเจ้าของกิจการตัวเองก็ได้นะคะก็ขอบคุณที่มีโอกาสได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะกับน้องๆกับลูกๆตรงนี้นะคะก็ดีใจ
ครับผมก็ มาในวันนี้เนาะนะครับก็คุณครูนะครับคุณครูก็ ชื่นชมนะชื่นชมในความร่วมมือของ นักศึกษาทุกคนนะครับที่ดูแล้วบรรยากาศในการจัดการเรียนการสอนเนี่ยนักศึกษาให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีมากนะครับทั้งการโต้ตอบการคำถามของคุณครูนะครับแล้วก็คุณครูก็ คุยกับ อาจารย์คุณครูเล็กอยู่นะว่าเด็กของเราเนี่ยกศนเราเนี่ยแต่งกายดูเรียบร้อยสะอาดสะอ้านดูน่ารักนะครับแล้วก็มีการวางแผนการจัดกิจกรรมการดำเนินชีวิตได้อย่างดีเยี่ยมมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนเข้ามาเรียนการพบกลุ่ม แล้วก็การทำงานนอกเหนือจากเวลาเรียนทั้งอย่างดีใจอย่างมากเลยแล้วก็เป็นกำลังใจให้นักเรียนทุกคนประสบความสำเร็จครับผมครับ
ขอขอบคุณนางสาวสุนันทนาภักดี ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองอุบลราชธานี คณะครูและบุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ ระดับอำเภอเมืองอุบลราชธานี อำนวยการผลิตโดย นายถาวรพลีดี ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุบลราชธานี ว่าที่ร้อยตรีกีรติกุลบุตร รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุบลราชธานี ดรนพเก้าวรรณสิริ ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ หัวหน้ากลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา นายบุญเกิดชัยวงศ์ ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ หัวหน้ากลุ่มส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต นางสาวเนตรนภาคำวงศ์นักจัดการงานทั่วไป กลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา ตัดต่อคลิปโดย นางสาวโชษิตาทองสิงห์ นักวิชาการศึกษากลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา